เดินค่ะ ทางนี้เหรอคะ
จะไปไหนกันครับเนี่ย
ไปชมป่าเปลี่ยนสีค่ะ
ป่าเปลี่ยนสี
เป็นไงครับพี่หนุ่มสุทนครับวันนี้จะพาทริปเราไปไหนกันครับ
ไปดูป่าไม้เปลี่ยนสีครับอีกร้อยเมตรก็จะถึงแล้วเพราะว่าปกติมันไม่ได้ออกมาหนึ่งปีแต่ว่าปีนี้มันออก นะครับออกมันก็จะเปลี่ยนสีเลยเหตุผลที่มันไม่ออกเนี่ยเพราะว่าถ้าฝนลงเยอะๆเนี่ยมันก็จะไม่เปลี่ยนสีแต่มันจะเป็นสีเขียวพลึบไปหมดเลย
อ้าว นี่ครับบรรยากาศเดินก็ต้องอย่างนี้ครับคือเป็นธรรมชาติจริงๆ
ใช่โอเคเก็บขาหน่อยไม่งั้นจะมีเหตุการณ์สองสาม คุณนะพี่หญิงเอามือออกจากเขา หนึ่งสองสามว้าว
โอ้มุมสวยมาก
ใช่ครับ
สวยได้ได้ มาสองปีแล้วค่ะที่ไม่ได้เปลี่ยนแบบนี้ นี่รู้สึกว่าโอเคเลย อ่ะยอดไม้ทำ
อ่ายอดไม้
ส่งติ้งโน้ตขึ้นไปบนน้ำเนี่ย
เป็นหนังกระติกแล้วกันพี่
มันจะเห็นใบไม้เลยน้องอาร์มอาร์ม จะเห็นแบบต้นไม้ข้างหลังเลยอ่ะ เห็นไหม รอกล้องใครสักกล้อง
หนึ่งสอง
กล้องอาร์มไหมรอกล้อง ไหนดีอะ
หามุมด้วยเขาบอกว่าตรงนี้ยังไม่สวยพอ
เอาไว้ถ่ายให้เอาไปอ่ะ ถ่ายให้ ก่อนนะ ไม่ได้รูป
ธรรมชาติที่แปลกตาน่าชมมากครับ
เราคิดถึงอนุนี่พี่
เหลืองและแดงทั่วทั้งป่าในหน้าแล้งเกิดเป็นสีสันของธรรมชาติที่แปลกตา
วันนี้รายการทั่วไทยบายโกดำมาที่ ป่าเปลี่ยนสีนะครับก็ในช่วง ฤดูนี้นะครับ ในช่วงเดือนธันวาถึงมกราคมของทุกปีผืนป่าบริเวณนี้ซึ่งเป็นป่าผสมผัดใบก่อนที่ จะผัดใบจะมีปรากฏการณ์ธรรมชาติ ที่ใบไม้ ในป่าเต็งหลังและป่าเบญจพรรณ เปลี่ยนสีเขียว ให้เป็นสีเหลืองและสีแดงทั่วทั้งป่า ในหน้าแล้งเกิดเป็นสีสันธรรมชาติสร้างให้ เป็นที่แปลกตาและก็น่าชวนมาชมและมาสัมผัสอย่าลืมนะครับ มาน้ำหนาวข้างใดแวะมาที่ป่าเปลี่ยนสี นี่คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ สวรรค์สร้างมา